สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิงนะคะ วันนี้พี่เอาแบบฝึกหัด part ที่ 7 มาฝากนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนที่พี่ให้น้องๆทำเรื่องที่เป็นบทความนะคะ หลายๆคนทำผิดกันเยอะมาก แต่ว่าครั้งนี้เหมือนน้องๆได้แก้ตัวแล้วก็เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทุกๆคนทำถูกกันหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละข้อเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ดูคำศัพท์มันด้วยนะ เรื่องนี้นะคะเป็นบทความนะคะ เป็นเรื่องที่ชื่อว่า Swansea Business News นะคะ ก็คือเป็น ข่าวเกี่ยวกับธุรกิจของ Swansea นะคะ มาเรามาดูเลยค่ะว่าโจทย์บอกว่าอะไรบ้าง โจทย์ข้อที่ 161 ถามว่า บทความนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ข้อ 62 โจทย์ถามว่า Mr. Shepherd เนี่ยนะคะเขาได้พูดถึงลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยชอบเกี่ยวกับ Leicester ว่ายังไงบ้างนะคะเขาพูดถึงความชื่นชอบของลูกค้าว่ายังไงบ้างนะคะ แล้วก็ข้อ 163 ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บน้องๆอ่านตรงที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเลยนะคะ ว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ เขาพูดว่า two more อีก 2 อันเนี่ยนะคะ จะเปิดที่ site นะคะ จะเปิดในที่ที่อยู่ในแมนเชสเตอร์แล้วก็ในอีดินเบิร์กนะคะ ก่อนซัมเมอร์ของปีหน้านะคะ by ก็คือก่อนนะคะ ก่อนช่วงฤดูร้อนของปีหน้าอ่ะอีก 2 เนี่ยจะเปิดที่ site แมนเชสเตอร์กับตัว E นี้ก่อนฤดูร้อนของปีหน้า อันนี้เนี่ยน่าจะต้องอยู่ตรงจุดไหนของบทความนะคะ สรุปเลยโจทย์ถามว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ แล้วเขาเนี่ยพูดถึงความชอบของลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยชอบอะไรนะคะ แล้วก็อีก 2 เนี่ยจะไปเปิดที่ site ที่แมนเชสเตอร์กับอีดินเบิร์กเนี่ยก่อนซัมเมอร์ของปีหน้าควรจะไปอยู่ตรงจุดไหนนะคะะมาไล่อ่านกันเลยค่ะ เขาบอกว่า August วันที่ 3 นะคะ a spokesperson ก็คือเป็นแบบคล้ายๆโฆษกนะคะ คล้ายๆ แบบว่าเป็นคนโฆษณาคนพูดนะคะ spokesperson สำหรับ Leicester Food Market นะคะ ก็คือบริษัทนี้เนี่ยเขาประกาศเมื่อวานว่าเขาจะเปิดอีก 5 ร้านใหม่นะคะ ตลอด 2 ปีหน้านะคะ เขาจะเปิดอีก 5 สาขาใหม่นะ starting เขาจะเริ่มด้วยอันแรกที่อยู่ที่ใจกลางของสเวนซ่านะคะ ใน December นี้อ่ะที่แรกเลยอยู่ที่นี่ จากนั้นเขาบอกว่า The Company บริษัทนี้เนี่ยเขามีชื่อเสียงเกี่ยวกับ ราคาที่แบบคล้ายๆ ราคาที่มีเหตุมีผลคล้ายๆกับราคาถูกอย่างเงี้ยนะคะ Will next open แล้วก็จะเปิดในลิเวอร์พูลนะคะในเดือนเมษนะคะ และจากนั้นเขาก็พูดว่า the location of the final store แล้ว location นะคะที่ตั้งของร้านสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้ถูกกำหนดเลย แสดงว่าข้อที่เขาบอกว่าอีก 2 ที่อยู่ที่ไหนนั่นน่ะ แล้วก็จะเปิดปีหน้าจะต้องอยู่จุดนี้แน่เลยค่ะ ก็คือจุดที่ 2 ตรงนี้นะคะ ดังนั้นข้อที่ 163 เนี่ยตอบข้อ B นะคะ ทีนี้เรื่องนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไร ข้อ A บอกว่า the expansion of a chain of store ถูกต้องเลยนะคะ ก็คือเป็นการขยายสาขาของร้านนะคะ ตอบข้อ A ค่ะ ข้อ B บอกว่าเป็น family cutting their food budget ก็คือเป็นการลดต้นทุนลดงบประมาณการใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารของ Family ของธุรกิจไม่ใช่นะคะ ข้อ C บอกว่า the relocation of a popular restaurant แปลว่าเป็นการย้ายที่ตั้งใหม่ของร้านอาหารที่ดังอยู่นะคะ ไม่ใช่นะ เพราะว่าเขาจะเปิดใหม่เนาะ ต่อไปข้อ D บอกว่า grocery store changing their price นะคะ ก็คือมีการเปลี่ยนราคาของร้านอาหารของร้านที่เป็น grocery ก็คือร้านพวกขายผักผลไม้อาหารอะไรต่างๆนะคะ ไม่ถูกนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ A ค่ะ expansion of a chain of stores นะคะ ต่อไปข้อที่ 166 เนี่ยเขาถามข้อ 162 นะคะเขาถามว่า Mr. Shepherd เนี่ยเขาได้พูดถึงว่าลูกค้าเนี่ยชอบเกี่ยวกับ Riester เรื่องอะไร เรามาอ่านต่อกันเลยนะคะ เขาบอกว่า the number of Riester location ก็คือจำนวนของ Riester location เนี่ยนะคะ เขาได้เติบโตอย่างมากเลยทั่วทั้ง UK นะคะ Shopper ก็คือคนที่เขามาซื้อของเนี่ย เขารู้สึกพอใจนี่เป็นเรื่องความชอบแล้ว เขารู้สึกพอใจกับ wide selection of items ก็คือเขารู้สึกพอใจกับสินค้านะคะ ที่มีให้เลือกมากมายหลากหลาย ซึ่งมันรวมไปถึง package good นะคะ ก็คือสินค้าที่มีแพ็กเกจนะคะ fresh produce นะคะ ก็คือผลิตอย่างแบบว่าผลิตสดใหม่นะคะ and hot ready made meals นะคะ hot ready made meals ก็คล้ายๆกับแบบ easy go นะคะมาม่าคัพอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าพร้อมที่จะเอาไปอุ่นเตาแล้วก็กินได้เลยนะคะดังนั้นอันนี้คือความชอบแล้วนะคะดังนั้นเขาชอบตอบข้อไหนดี ข้อ A เขาบอกว่าเกี่ยวกับ its friendly customer service ก็คือเกี่ยวกับความมีมนุษยสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าของพนักงานไม่ถูกนะคะ ข้อ B บอกว่าราคาไม่แพง อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ อันนี้ customer ไม่ได้พูดถึงเนาะ ต่อไปข้อ C บอกว่า home delivery service ก็ไม่ได้พูดถึงการไปส่งสินค้าที่บ้านนะคะ ข้อ D บอกว่า is prepared food อันนี้ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นอาหารที่ถูกเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพร้อมที่จะเอาไปอุ่นนะคะ แบบนี้เลยตอบข้อ D นะคะ ทีนี้เรามาอ่านต่อกันอีกนิดนึงดีกว่านะคะ เขาบอกว่า according to Donald Shepard นะคะ ก็คือตามที่ Donald Shepard เขาพูดจริงๆ ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่า Shepard เป็นคนพูดนะคะ เป็น Director of Marketing ก็คือเป็นหัวหน้าเลย เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด เขาบอกว่า the latter ชื่อซึ่งช่วงหลังมาเนี่ยเขา particularly popular with working parents นะคะ ก็คือช่วงหลังมาเนี่ยเขายิ่งเป็นที่นิยมมาก ๆ เลยสำหรับกับพวกที่เป็น พ่อแม่สมัยใหม่ที่ออกไปทำงานนะคะ Many of these customer มีลูกค้าหลาย ๆ คนในนี้นะคะ in particular นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขา have limited time นะคะ to cook เขามีเวลาน้อยนะคะ ที่จะเขามีเวลาจำกัดที่จะมาทำอาหาร แต่ยังคงต้องการให้ครอบครัวของพวกเขาเนี่ยให้กินอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร wholesome food ก็คือเป็นอาหารที่แบบว่าครบถ้วนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ says Shepherd Shepherd เขาพูดแบบนี้ดังนั้นก็โอเค ข้อนั้นถูกต้องจริงๆนะคะ ก็คือเขาชอบ prepare food นะคะ จากนั้นอันนี้พี่จะอ่านให้เราฟังต่อนะ เขาบอกว่า last March นะคะ ก็คือเดือน March ที่แล้วเนี่ย Registers เนี่ย Hire Chef นะคะ ก็คือบริษัทนี้นะคะ เขาได้จ้างเชฟคนนี้นะคะ ซึ่ง fame นะคะ ก็คือมีชื่อเสียง ซึ่งเขามีชื่อเสียงในร้านอาหารในลอนดอนของเขาที่ชื่อว่า Gabriella on Second นะคะ เพื่อที่จะมา craft เพื่อที่จะมาปรุงอาหาร หรือเพื่อที่จะมาผลิตอาหารนะคะ เพื่อที่จะมาผลิตอาหาร their signature home style dishes นะคะ ก็คือเพื่อที่จะให้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขามาทำอาหารนะคะ ที่เป็นจานเด่นของเขาเลย ที่เป็น home style นะคะ ที่แบบว่าเหมือนกับทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสินค้า เป็นจานที่โดดเด่นของเขาเลยนะคะ เขาก็จ้างคนนี้มา โอเค ก็น้องๆไม่จำเป็นต้องอ่านให้หมดก็สามารถตอบได้แล้วเนาะสำหรับคำถามชุดนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนนะตอบถูก คือตอบถูกเกือบทุกคนเลยนะคะ พี่ก็ดีใจกับน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเอาข้อสอบมาฝากกันอีกนะคะ มาทำกันนะคะ